กลับมาติดตาม NBT News กันต่อนะก่อนจะไปติดตามเรื่องของความคืบหน้าแอชตันอโศกไปดูเรื่องนี้กันก่อนนะทางกรมศุลกากรเขาได้ปราบปรามผู้กระทำความผิดเนี่ยที่ทำเรื่องของการลักลอบนำเข้าส่งออกสินค้าผิดกฎหมายรวมถึงยาเสพติดอย่างเฮโรอีนเองมีการยึดนะฮะยึดเฮโรอีนได้น้ำหนักเนี่ยรวมๆ 3.5 กิโลกรัมคิดเป็นมูลค่าเนี่ย10 ล้านกว่าบาทเนี่ยลักลอบขนส่งทางไปรษณีย์ปลายทางเนี่ยเตรียมจะส่งไปที่ฮ่องกงเนี่ยเท่านั้นยังไม่พอยังไปตรวจยึดเรื่องของน้ำมันเถื่อนได้กว่า 100,000 ลิตรนะฮะลักลอบส่งจากชายแดนครับ นายพันทองลอยกุนันโฆษกกรมศุลกากรได้เปิดเผยเรื่องของการจับกุมนะครับเฮโรอีนน้ำหนัก 3.5 กิโลกรัมมูลค่ากว่า 10 ล้าน5แสนบาทเนี่ยซุกซ่อนซองแผ่นประคบร้อนแล้วก็ถุงขนมภายในกล่องพัสดุด่วนพิเศษ ต้นทางเนี่ยส่งจากแถวแถวบางกะปิกรุงเทพปลายทางส่งไปที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกงจำนวน1หีบห่อเนี่ยที่ศูนย์ไปรษณีย์สุวรรณภูมิขณะนี้อยู่ระหว่างการขยายผลหาผู้กระทำความผิดก็ดูไปดูว่าเอ๊ะใครเป็นคนส่งมาเนี่ยเนื่องจากว่าราคาเฮโรอีนเนี่ยจะเพิ่มขึ้น5เท่าเมื่อส่งไปยังปลายทางก็เลยเป็นแรงจูงใจสำคัญเนี่ยให้กลุ่มผู้กระทำความผิดเนี่ยลักลอบนำเข้าแล้วก็ส่งออกยาเสพติด ขณะที่ตลาดอีคอมเมิร์ซเองโตอย่างรวดเร็วทำให้มีการลักลอบส่งยาเสพติดเนียนๆผ่านระบบไปรษณีย์เพิ่มขึ้นนะ 30% สถิติการจับกุมเนี่ยนะการลักลอบนำเข้าสิ่งผิดกฎหมายผ่านไปรษณีย์ในปี 65 จับได้ 148 รายมูลค่าพันล้านทางกรมศุลกากรเขาเลยเพิ่มความเข้มงวดในการจับกุมเนี่ยจะนำสุนัข2ตัวเนี่ยมาใช้ในการร่วมตรวจสอบโดยเฉพาะการดมกลิ่นเนี่ยนอกจากนี้ยังตรวจยึดน้ำมันดีเซลกว่า 100,000 ลิตรมูลค่า 3,600,000 บาทเนี่ยหลังไปตรวจค้นรถบรรทุกน้ำมันจำนวน3คันไปตรวจที่ริมถนนบางนาตราดหลังได้รับแจ้งว่ามีรถบรรทุกน้ำมันที่ไม่มีเอกสารผ่านพิธีศุลกากรเนี่ยจะขับผ่านมาบริเวณดังกล่าว เบื้องต้นได้ทำการยึดน้ำมันของกลางยานพาหนะที่ใช้ทำผิดเนี่ย3คันมูลค่า7ล้านกว่าบาทเนี่ยรวมๆของกลางเนี่ยมูลค่ากว่า11ล้านบาท จากสถิติการจับกุมลักลอบนำน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลเข้าราชอาณาจักรส่วนใหญ่เนี่ยจะนำเข้าจากมาเลเซียเพราะส่วนต่างราคาขายปลีกของดีเซลในไทยสูงกว่า10บาทต่อลิตรซึ่งมาเลเซียราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่16บาทต่อลิตรนะครับจึงเกิดการลักลอบจำนวนมาก โดยตั้งแต่ปีงบประมาณ 2565 ถึงปัจจุบันเนี่ยพบการลักลอบเนี่ยถึง 642 รายคิดเป็นปริมาณน้ำมันเนี่ย 440,000 กว่าลิตรมูลค่ากลมๆเนี่ย10ล้านกว่าบาทด้วยกันนะครับ
ค่ะต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องของแรงจูงใจในการกระทำความผิดก็ล้วนแล้วแต่เรื่องของเงินทั้งนั้นก็เอาใจช่วยเจ้าหน้าที่นะคะให้หาต้นตอให้ได้เพราะอย่างเฮโรอีนอย่างเงี้ยอยู่ดีก็คงไม่ผุดขึ้นมาจากอยู่ในพื้นที่บางกะปิเลยโดยที่ไม่มีอะไรแล้วก็จะเตรียมส่งฮ่องกงแบบนั้นมันต้องมีที่มานะคะ
ครับ อืม ใช่ อ่า ครับ